สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อแลงจากทางเยอรมันภาคใต้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงค่ะ ห้าโมงแลงเนาะค่ะพี่น้อง สิเข้าช่วง ฤดูใบไม้ ผลิใบก็จะสว่างอย่างนี้นะคะส่องฟ้าก็เปิดค่ะ ก็สิสว่างเนี่ยค่ะบ่มืดไว้ค่ะ แห่งเขาช่วง summer ไปมืดปุ่นเด้อค่ะพี่น้องสี่ทุ่มปุ่นเด้อค่ะมืด เขาครัวยามมื้อแลงคือเก่าค่ะพี่น้องเห็นแล้วถ่ายบรรยากาศหม่องอยู่รอบๆหม่องอยู่ให้เบิ่งเนาะค่ะ ห้าโมงแลงเขาครัวเขาง่ายมื้อนี้ว่าสิเฮ็ดหมกหน่อไม้กินพี่น้อง วันนี้ว่าจะทำหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเนาะค่ะไปเบิ่งกันเลยค่ะ กำลังเคียนอยู่ ซื้อมาสองแพ็คเนาะค่ะกำลังเคียนกวนกวนเอาสอมแบบนี้แหละค่ะกวนกวนให้มันเป็นตอนฝอยๆจังซี่เนาะเป็นเส้นเส้นจังซี่เนาะค่ะ กวนกวนกวนไปเรื่อยๆค่ะนี่ มันจะค่อยแสบเนาะค่ะ อันนี้ก็กวนแล้วเขาก็เอามาต้มจ้าต้มนี่เนาะค่ะเนาะ ต้มแล้วก็ปั้นน้ำออกล้างน้ำออกจะค่อยเอามาใส่น้ำยานางแล้วก็ไปหมกเนาะค่ะ ก็สิกวนไปเรื่อยๆเนาะค่ะกวนต้มแล้วกวนใส่หม้อต้มล้างน้ำแล้วถ้าไปเบิ่งตอนเฮาปรุงหมกกันเลยค่ะ นี่พี่น้องเครื่องเฮาสิเตรียมใส่เนาะค่ะ เครื่องเฮาสิเตรียมใส่ก็คือมีพริกแห้งค่ะ พริกแห้ง กระเทียม อันนี้ก็คือข้าวเหนียวแซ่เนาะค่ะก็คือข้าวเบียร์นั่นเองค่ะนี่ ใส่ข้าวเบียร์น้ำเนาะค่ะมันจะค่อยสิเหนียวตุยๆค่ะนี่เห็นบ่ค่ะ พริกแห้งกระเทียมข้าวเบียร์เดี๋ยวสูตรข่อยนี่ข่อยสิใส่ กระชายน้ำเด้อค่ะสิตำใส่กระชายน้ำค่ะมันจังสิหอมเนาะค่ะเวลาหมกหน่อไม้ใส่กระชายนี่ใส่หมูสามชั้นนี่สุดยอดค่ะพี่น้องหอมเวลาเปิดออกมันสุกนี่หอมห่วยๆแซ่บค่ะนี่แหละค่ะสิใส่แต่ซ้ำนี่แหละค่ะ เดี๋ยวขอตำตัวก่อนเนาะค่ะเนาะ ตำอันนี้ให้แหลกก่อนเขาจะค่อยตำกระชายต่อ ตำแหลกแล้วใส่กระชายลงไปค่ะ ใส่กระชายใส่หมกหน่อไม้นี่สูตรแฟตโซเดนี่แซ่บเด้อค่ะพี่น้องเด้อลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเฮ็ดกินอยู่ต่างแดนค่ะหอมห่วยๆล่ะค่ะ เอาใส่ซ้ำนี่ล่ะค่ะเขาบ่ต้องใส่ผักอีกต้นหอมหัวหอมเขาก็บ่ใส่ สิห่อหมกใส่กระดาษฟอยล์คือเก่าค่ะ ข้าวเหนียวกำลังนึ่งอยู่นะจ๊ะ อยู่ต่างประเทศอยากหยังเฮ็ดกินเองเด้พี่น้อง บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินค่ะ ไม่มีตลาดขายคือบ้านเฮาเด้ อยากเมนูหยังก็กินเฮ็ดโลดค่ะ ข่อยเป็นคนมักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยากเมนูใดมันก็เลยง่ายแหน่จักหน่อยพี่น้อง อยากเมนูใดก็จัดโลด คนมักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยากกินเมนูใดก็ได้กินเนาะค่ะ เรียบร้อยค่ะ หน่อไม้เฮาต้มล้างเรียบร้อยนี่ค่ะอันนี้น้ำจะน้ำกระป๋องหนึ่งเนาะค่ะ นี่แล้วก็มีหมูสามชั้นค่ะอันนี้ใบมะกรูดเนาะค่ะมาตักเครื่องแกงใส่เลยค่ะ ตักเครื่องแกงที่เราตำไว้ใส่เลยค่ะ หอมกระชายดีดีเด้อพี่น้องสูตรนี้พี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะอยู่ต่างแดน น้ำหมกม้ามสิหอมกินกระชายห่วยๆกับหมูสามชั้นแซ่บค่ะใบมะกรูด ปั่นข้าวเหนียวตุ้ยรสแล้วค่ะ มาปรุงเครื่องกันเลยค่ะขั้นแรกกับชูรสค่ะแน่นอนค่ะ หนึ่งสองสองช้อนชาครึ่งเนาะค่ะ พี่น้องบ่มักใส่ชูรสหลายกับลดปริมาณลงกันเลยค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชา น้ำปลาร้าค่ะ ตักซีมันก็ขยานเค็ม น้ำปลาค่ะ มันก็สิคนให้เข้ากันเนาะค่ะพี่น้อง คนให้เข้ากันค่ะ ใส่ข้าวเบียร์เหนียวตุยตุย มื้ออื่นเลิกงานมาก็ได้มาอุ่นกินรสนะจ๊ะพี่น้องเฮ็ดไปยามมื้อแลงกับข้าว มื้ออื่นเลิกงานมากับอุ่นไมโครเวฟกินเลยเอาเฮ็ดไปยามแลงสู่แลงเลยค่ะข่อยเข้าครัวนี่ ยามมื้อเว้นเราบ่ต้องมางมเฮ็ดกับข้าวนี่ค่ะจะไปเฮ็ดเอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นเนาะค่ะเลิกงานมาใหม่ๆก็ อุ่นกินโลดจังซี่นะคะ อยู่บ้านเฮาสมัยตะกี้หมกเนาะ น้ำงานบุญงานหยังหมกใส่ใบยอนี่มันคือแซ่บแต่พี่น้องเอ้ยหมกหน่อไม้ใส่ใบยอนี่แซ่บขนาดนี้ค่ะ ซุมื้อนี้ต้นใบยอก็เริ่มหายเริ่มดับแนวแล้วล่ะค่ะพี่น้อง สมัยตะกี้มันหลายเพิ่นก็ตัดทิ้งเนาะค่ะซุมื้อนี้ต้องอนุรักษ์ ไว้เด้อค่ะ ผักไทยอยู่บ้าน หมกใส่ใบยอนี่สุดยอดอ่อนๆอื้อกินฮอดใบยอ พี่น้องทางใดสะดวกหมกหม้อกับหมกหม้อเด้อค่ะแต่ว่านี่สะดวกสิห่อ กระดาษฟอยล์เนาะค่ะมันสิแซ่บกว่ากันค่ะ มันสิได้รสชาติของ หมกที่แท้เนาะค่ะ ใบตองเขามีอัดแข็งมาขายอยู่ สามออยกว่าเขาก็ต้องไปซื้อเสียเงินค่ะเอาเงินสามออยซื้อใบตองอัดแข็งนี่ ซื้อหน่อไม้ได้แพ็คหนึ่งปุ่น ใส่กระดาษฟอยล์ห่อหมกเลยอยู่ต่างประเทศแห้งสุกดีพี่น้อง แห้งสุกดีจากกระดาษฟอยล์หอมกระชาย ซิมรสก่อนนะคะ แกะซิมก่อน อืมนัวแล้ว นัวแล้วไปห่อเป็นหมกกันเลยค่ะ กระดาษฟอยล์หงจะสอนสั่นด้วยค่ะพี่น้อง กันดากทะลุค่ะ กันดากทะลุถ้าสั่นเดียวมันสิบางเกิน นี่ สุดยอดนะคะนี่ จับหน่อไม้ใส่เลย หมกใหญ่หมกน้อยก็ตามความชอบของเขาเลยเนาะค่ะ อยู่ต่างประเทศเขาเด่นเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเจ้าของมักนี่มันติดรสชาติฝีมือเจ้าของเลยค่ะพี่น้อง <laughs> มันได้กินเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอาหารอาหารอีสานบ้านเขาของมักมีความสุขค่ะ ไม่ต้องคิดฮอดประเทศไทยเลยจังซี่นะ มาสมัยตะกี้มันหากินยากเนาะ ซุมื้อนี้อีหยังเขาก็ส่งเขามาขายนำเขามาขายเบิด ว่าแต่มีเงินซื้อบ่แค่นั้นล่ะ สมัยตะกี้มันบ่ค่อยนำเข้ามาเขาบ่ค่อยเปิดให้นำเข้ามาง่ายๆปานนี้ซุมื้อนี้ โซเชียลมันไปไกลเนาะค่ะ อีหยังก็มีเขามาขาย ขาดแต่ไข่มดแดงค่ะพี่น้องบ่มี ประมาณนี้เนาะค่ะน้ำใส่น้ำจักหน่อย แล้วก็ห่อไปเลยค่ะ ใส่กระดาษฟอยล์น้ำหน่อไม้มันก็สิอยู่ในนี้เนาะค่ะ นี่ รอข้าวเหนียวสุกก็สิไปใส่ก้นหม้อหนึ่งค่ะเนี่ยห่อไปเรื่อยๆจนแล้วพุ่นแหละเนาะจ้า เรียบร้อยค่ะบัดนี้ค่ะมาเบิ่งตอนสุกเนาะค่ะพี่น้องรอเบิ่งตอนสุกค่ะ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้องสุกแล้วค่ะนี่ อืมมาแกะกันเบิ่งเลยเนาะค่ะเดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะฮ้อนๆจ้าพุ่นน่ะ อืมหอมห่วยๆหอมกระชาย หอมกระชายห่วยๆเลยค่ะ ว้าว อืมน่ากินมากเลยค่ะ ไปกินกันเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเรานะคะ ก็แซ่บปะค่ะหมูก็สุกแล้วหอมกระชายห่วยห่วยนัวๆค่ะปั่นข้าวเหนียวคุยเลยค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินกันเลยค่ะมาลุยเลยค่ะข้าวเหนียวปั่นคุยรถค่ะ เอานั่งไปแล้วมะนา ไปนั่งฝั่งนู้นสิ อันนี้แจ่วปลาแดกเนาะค่ะ แจ่วปลาแดกพริกป่นแล้วก็ หมกหน่อไม้แซ่บๆกินกับน้องไผ่ยำแลงค่ะ
สวัสดีจ้า
ลุยเลยลูกลุยเลย อืม แซ่บๆเหนียวตุยๆเนาะ เจเด่นคิดไปแล้วค่ะ อืมหากระจาย พอดีเลย อืม ฮ้อน ปานนั้นมีแจ่วปลาแดกอีกปุ่นเนี่ย อืมแซ่บบ่เมนูโปรดเพิ่นเด้อค่ะนี่หมกหน่อไม้ไผ่ละมะนาวมักคัก คันแกงใส่ผักอย่างเงี้ยนางบ่ค่อยมักกินค่ะ แต่เป็นหมกใส่อั่นสามชั้นกินดีดี เจเด่นก็กินเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดหมกบ่เป็นนั่นหมกบ่เผ็ดให้เพิ่นเนาะค่ะหมกน้อยแยกเพิ่นกินไปแล้วเหรอค่ะ อืม อืม ข้าวแดง นัวพอดีเนาะ อืมคุยเอา อืม จำเจียว อืม แซ่บๆ ข้าวเหนียวค่ะ หมูสามชั้นตุ๋ยอืม เมนูโปรด หมูสามชั้นค่ะ นี่แหละค่ะเมนูหมกหน่อไม้สูตรแทบโซเละเนาะค่ะพี่น้อง
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะคะ <laughs> ขออนุญาตไปกินก่อนค่ะเนี่ย น้องไผ่ก็กำลังกินอยู่ค่ะ แซ่บๆคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเนาะค่ะสิกินข้าวแลงให้มันแล้วเนาะค่ะพี่น้องนี่ล่ะสูตรหมกหน่อไม้ใส่กระชายสูตรเทศโซเละครัวอีสานไทยในเยอรมันค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนำด้วยนะคะกดไลค์กด
แซ่บ
ซับสไครบ์เนาะค่ะ อาหารการกินอยู่ต่างแดนค่ะพี่น้องอยากหยังก็เฮ็ดกินโลดค่ะคันมันเฮ็ดกินก็ได้กินของสุอย่างล่ะค่ะบ่ต้องไปกินฮอดประเทศไทยค่ะ คันได้กินของสุอย่างอาหารอีสานบ้านเฮาอยู่นี่อยู่ต่างแดนก็ลืมคิดฮอดบ้านค่ะพี่น้องขอให้พี่น้องเจริญอาหารกันสุขุสุขคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ จ้า
อืม